เจอร์รี่ บรูโดส หนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่ฉาวโฉ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา เขาถูกเรียกขานในชื่อฆาตกรแห่งความใคร่และนักล่ารองเท้า ด้วยการก่ออาชญากรรมสุดสยองที่ผสมผสานความวิปริตทางจิตและความหลงใหลในรองเท้าผู้หญิง เรื่องราวของเขาเริ่มต้นจากความหมกมุ่นในวัยเด็กที่กลายเป็นพฤติกรรมสุดวิปริตและจบลงด้วยการก่อคดีฆาตกรรมสยองขวัญต่อหญิงสาวหลายราย และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast เจอร์รี่ บรูโดส เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ที่เมืองเว็บสเตอร์ รัฐเซาท์ดาโคตา เขาเป็นบุตรชายคนที่สองของครอบครัว แต่แม่ของเขาต้องการลูกสาว และมักจะแสดงความไม่พอใจต่อตัวเขาอยู่เสมอ นั่นทำให้บรูโดสรู้สึกว่าไม่เป็นที่รักและมักจะถูกเพิกเฉยตั้งแต่ยังเล็ก ตั้งแต่อายุเพียงห้าขวบ บรูโดสเริ่มหลงใหลในรองเท้าผู้หญิง เมื่อพบรองเท้าส้นสูงคู่หนึ่งในกองขยะ และเริ่มเก็บสะสมรองเท้าผู้หญิงอย่างลับๆ ความหมกมุ่นของเขาเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาเข้าสู่วัยรุ่น บรูโดสเริ่มสะกดรอยตามผู้หญิงในท้องถิ่นแถวบ้าน และเริ่มลงมือทำร้ายพวกเธอเพื่อที่จะขโมยรองเท้า เขาถูกส่งตัวเข้าออกสถานบำบัดทางจิตหลายต่อหลายครั้ง แต่ดูเหมือนว่าอาการของเขาจะไม่ได้ดีขึ้นเลย เมื่ออายุได้ สิบเจ็ด ปี บรูโดสพยายามกักขังเด็กผู้หญิงไว้เพื่อเป็นทาสทางเพศในหลุมที่เขาขุดขึ้นมาเอง แต่เขาถูกจับได้และถูกส่งตัวไปที่แผนกจิตเวชของโรงพยาบาลรัฐออริกอนเป็นเวลา เก้า เดือน ที่นั่นเขาเปิดเผยถึงจินตนาการทางเพศที่วนเวียนอยู่กับความเกลียดชังแม่และผู้หญิงทั่วไป หลังจากนั้นเขาพยายามจะระงับความหมกมุ่นของตนเอง เขาเรียนจบมัธยมปลายและกลายเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ แต่ความมืดมิดในใจเขายังคงคุกคามตัวเองอยู่เสมอ เขาแต่งงานในปี สองพันห้าร้อยสี่ ตั้งรกรากในเขตชานเมืองพอร์ตแลนด์ รัฐออริกอน และในช่วงเวลานี้เองที่ทำให้เขาเริ่มมีอาการปวดหัวไมเกรนจนถึงหมดสติ ทุกครั้งที่เขาจะเริ่มมีอาการไมเกรนและหมดสติ เขาจะระงับอาการโดยการออกตระเวนขโมยรองเท้าและชุดชั้นในลูกไม้ในเวลากลางคืน ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เจอร์รี่ บรูโดส ได้ก่อเหตุฆาตกรรมหญิงสาว สี่ คน โดยการทุบตีและรัดคอพวกเธอจนเสียชีวิต แม้ว่าหลักฐานจะไม่เพียงพอในช่วงแรก แต่สิ่งหนึ่งที่ตำรวจสามารถระบุได้ก็คือ ผู้ต้องสงสัยเป็นชายร่างใหญ่ที่ชอบสวมเสื้อผ้าผู้หญิง บรูโดสมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดและน่าสะพรึงกลัว เขาเก็บของที่ระลึกจากเหยื่อ เช่นหน้าอกที่ถูกตัดออกและรองเท้าที่ถูกถอดออก หลังจากการก่อเหตุฆาตกรรม เขาจะสวมรองเท้าส้นสูงที่ขโมยมา และสำรวจความใคร่ สิ่งนี้แสดงถึงความบิดเบี้ยวในจิตใจของเขาที่เชื่อมโยงความตายและความใคร่เข้าด้วยกัน คดีแรกที่เขาก่อขึ้น เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ลินดา สลอสัน หญิงสาววัย สิบเก้า ปี หายตัวไปในขณะที่ขายหนังสือสารานุกรมในย่านพอร์ตแลนด์ ร่างของเธอไม่เคยถูกค้นพบ แต่บรูโดสสารภาพว่าเขาได้สังหารเธอและโยนศพลงในแม่น้ำวิลลาเมต คดีต่อมาเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แจน วิทนีย์ วัย ยี่สิบสาม ปี หายตัวไปขณะเดินทางไปเมืองยูจีน รถของเธอถูกพบจอดทิ้งไว้ แต่ไม่มีร่องรอยของเธอ และในเดือนมีนาคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง บรูโดสลงมือก่อคดีอีกครั้ง เขาลักพาตัวคาเรน เอเลนา สปรินเกอร์ วัย สิบเก้า ปี จากลานจอดรถในตัวเมืองเซเลม เขานำเธอกลับไปที่บ้านและสังหารเธออย่างโหดเหี้ยม ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ลินดา ซาลี วัย ยี่สิบสอง ปี หายตัวไปจากลานจอดรถลอยเซ็นเตอร์ในพอร์ตแลนด์ ศพของซาลีและสปรินเกอร์ถูกพบในแม่น้ำลองทอม โดยอยู่ในสภาพจมอยู่ใต้น้ำ ตำรวจได้รับเบาะแสจากนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งรัฐโอริกอน ที่ช่วยให้สามารถระบุตัวของบรูโดสได้ หลังจากการสืบสวนและค้นบ้านของบรูโดส ตำรวจพบลวดทองแดง เชือก และรูปภาพของเหยื่อผู้หญิงที่ถูกถ่ายไว้ ตำรวจเข้าจับกุมบรูโดสในข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ลักพาตัวผู้หญิงคนหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ต่อมาในวันที่ สาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง เขาถูกจับกุมอีกครั้งในข้อหาฆาตกรรม สาม กระทง และสารภาพผิดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนของปีเดียวกัน ผู้พิพากษาตัดสินให้บรูโดสต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิต สาม ครั้งติดต่อกัน โดยที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บน ในขณะที่ถูกคุมขัง บรูโดสยังคงแสดงพฤติกรรมวิปริต เขามีแคตตาล็อกรองเท้าสตรีจำนวนมากในห้องขัง และเขียนจดหมายถึงบริษัทต่างๆ เพื่อขอแคตตาล็อกเหล่านี้ โดยบอกว่ามันสามารถใช้แทนสื่อลามกอนาจารได้ เขายื่นอุทธรณ์หลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยได้รับการพิจารณา เขาเสียชีวิตในเรือนจำเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม ปี พ.ศ. สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า เจอร์รี่ บรูโดส เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความวิปริตทางจิตที่พัฒนาไปเป็นความรุนแรงและการฆาตกรรม เรื่องราวของเขาเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการสังเกตสัญญาณเตือนในพฤติกรรมและการรักษาอาการทางจิตตั้งแต่ต้น ก่อนที่มันจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อสังคม และทาง Redfile Podcast ก็ขอนำเสนอข้อคิดและการเตือนภัยจากเรื่องราวของเจอร์รี่ บรูโดส ดังนี้ครับ หนึ่ง การละเลยและการไม่ยอมรับในวัยเด็ก ความละเลยและการไม่ยอมรับจากครอบครัวอาจจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อจิตใจของเด็ก การขาดความรักและการถูกเพิกเฉยอาจทำให้เด็กพัฒนาไปในทางที่ผิด การสนับสนุนและความรักจากครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างพื้นฐานจิตใจที่แข็งแรงและมั่นคง สอง การเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือน สัญญาณของพฤติกรรมที่ผิดปกติในวัยเด็ก เช่นการหมกมุ่นกับสิ่งของบางอย่างที่ไม่เหมาะสมหรือการแสดงออกทางเพศที่ไม่ถูกต้อง ควรถูกตรวจสอบและแก้ไขตั้งแต่ต้น การละเลยสัญญาณเหล่านี้อาจนำไปสู่พฤติกรรมที่รุนแรงและอันตรายได้ในอนาคต สาม การสังเกตพฤติกรรมที่ผิดปกติ พฤติกรรมที่ผิดปกติหรือวิปริตควรได้รับการดูแลและบำบัดอย่างจริงจัง การปล่อยปละละเลยพฤติกรรมเหล่านี้อาจจะทำให้ผู้กระทำกลายเป็นภัยต่อสังคม ความช่วยเหลือทางจิตวิทยาเป็นสิ่งที่สำคัญ และควรให้ความสำคัญอย่างยิ่ง สี่ ความสำคัญของการป้องกันและการรักษา หากมีการรักษาทางจิตเวชอย่างถูกต้องและเข้าถึงได้เร็ว เจอร์รี่ บรูโดส อาจไม่กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง เรื่องราวของเขาเป็นการเตือนให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันอาชญากรรมตั้งแต่ต้นเหตุ ห้า การตระหนักถึงความปลอดภัยของตนเองสำหรับหญิงสาว การตระหนักถึงความปลอดภัยและความเสี่ยงในการใช้ชีวิตประจำวันเช่น การเดินทางคนเดียวในที่เปลี่ยว เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องระวัง ความรู้สึกระมัดระวังตนเองสำคัญ เพราะมันสามารถช่วยลดความเสี่ยงจากอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เรื่องราวของเจอร์รี่ บรูโดส เป็นคำเตือนที่ชัดเจนว่าความละเลยและการไม่ยอมรับของครอบครัวในวัยเด็กพฤติกรรมที่ผิดปกติที่ไม่ได้รับการแก้ไข และการขาดการรักษาทางจิตที่เหมาะสม สามารถนำไปสู่ความเสียหายร้ายแรงต่อสังคมได้ เหมือนดังเช่น เรื่องของเจอร์รี่ บรูโดส ในคลิปนี้นั่นเองครับ จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวการก่อเหตุฆาตกรรมของเจอร์รี่ บรูโดส เพื่อนๆฟังจบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ สามารถพิมพ์พูดคุยบอกเราที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตาม เรื่องราวที่ทางช่องได้นำเสนอในคลิปนี้เพื่อต้องการให้เป็นสารคดีในเชิงกรณีศึกษา เพื่อที่จะได้เป็นคลิปเตือนภัย เตือนใจ เพื่อให้ลดความเสี่ยงภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในสังคม หากเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast ของเรากันด้วยนะครับ และคอยติดตามว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวของใคร ขอบคุณทุกๆท่านที่สนับสนุนตลอดมา และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ